สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก้างมีสูตรและวิธีการทำแซนด์วิชโบราณ มาแชร์ให้กับทุกคนค่ะวิธีการทำก็ง่ายนะคะ ใช้เวลาในการทำแป๊บเดียวเอง ก็จะได้แซนด์วิชอร่อยๆไว้ทานคู่กับกาแฟร้อนๆแล้วล่ะค่ะ หรือแม่ๆนะคะจะทำไว้ให้ลูกๆทานนะคะเป็นอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียนก็ได้ สีสันน่าทานมากเลย อ่าต้องชิมสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ รสชาติอร่อยแถมวิธีการทำก็ง่าย เดี๋ยวเราไปดูที่การทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก้างเลือกใช้มายองเนสไขมันต่ำไม่หวานในการทำนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานไขมันต่ำเช่นกัน ไข่ไก่ใช้เฉพาะไข่แดง เกลือกระหยิบมือ พริกไทยขาวป่นเล็กน้อย คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ตั้งน้ำให้เดือด นำน้ำสลัดมาตุ๋นค่ะ คนจนน้ำสลัดมีลักษณะข้นขึ้น พอข้นดีแล้วนะคะ ยกลงจากเตาได้เลย ค่อยๆใส่น้ำส้มสายชูลงไปจนหมด คนให้เข้ากันค่ะ เทน้ำส้มสายชูให้หมดเลยนะคะ คนอีกครั้ง ตามด้วยน้ำมันดอกทานตะวัน ค่อยๆเทลงไปค่ะ ในส่วนนี้นะคะสามารถใช้น้ำมันอย่างอื่นแทนได้นะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ ก้างจะใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีกลิ่น เหมาะกับการทำน้ำสลัดนะคะ แถมยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วย เมื่อเรานะคะกินอาหารที่มีไขมันไม่ดีนะคะ เราก็ควรที่จะกินอาหารที่มีไขมันดีด้วยนะคะ เพื่อให้ไขมันดีเนี่ยช่วยจับไขมันไม่ดี กำจัดออกจากร่างกาย ตีให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่สีผสมอาหารสีเหลืองมะนาวเล็กน้อยค่ะ ตีให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้ง ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ นำน้ำสลัดมาทาบนแผ่นขนมปัง จะทามากทาน้อยได้เลยตามชอบนะคะ ของการจะทาน้อยหน่อยค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ นำโบโลญ่ามาวางค่ะ ตามด้วยขนมปังอีกหนึ่งแผ่นนะคะ วางทับลงไป ทาน้ำสลัดบนขนมปังให้ทั่วทั้งแผ่นเลยนะคะ ตามด้วยหมูหยองนะคะ ใส่ได้ตามชอบ ถ้าไม่ชอบรสชาติหวานนะคะ แนะนำให้ใส่น้อยหน่อยค่ะ ควรระวังความหวานจากหมูหยองด้วยนะคะ นำขนมปังมาวางทับลงไป ตักน้ำสลัดมาทาให้ทั่วขนมปังอีกครั้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นำโบโลญ่ามาวางบนขนมปังนะคะ แล้วก็นำขนมปังมาวางทับลงไป นำมีดมาหั่นแซนด์วิชค่ะ ก็จะหั่นเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แซนด์วิชโบราณ นำไปใส่ในกล่องแซนด์วิชแบบกระดาษได้เลยนะคะ กล่องแซนด์วิชแบบรูปสามเหลี่ยมนะคะ มีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะคะ ลองเลือกใช้กันได้ค่ะ คราวต่อไปนะคะ จะมีสูตรอะไรมาแชร์อีก กดติดตามเพจและช่อง YouTube ของเรารอได้เลย